สวัสดีค่ะ กลับมาอยู่กับออมทออโต้อีกเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะมีรถเก๋งน่าใช้งานนะคะ มาแนะนำอีกหนึ่งคันนะคะสำหรับคันนี้นะคะ เป็น Honda Civic ค่ะ เอฟ อี ได้เป็นเครื่อง หนึ่งจุดห้า อี แอล ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ค่ะพี่ คันนี้เลขไมล์วิ่งไปเพียง หนึ่งแสน อีก สองหมื่น กับอีก เจ็ดพัน กิโลเท่านั้นนะคะ ราคาค่าตัวอยู่ที่ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท คันนี้ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ หนึ่งหมื่นสองพัน กว่าบาทเท่านั้นนะคะ เจ็ด ปี แปดสิบสี่ งวดนะคะ เดี๋ยวเรามารับชมรายละเอียดตัวรถกันเลยค่ะ ในส่วนของไฟหน้านะคะ ได้ไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์ค่ะ มีไฟ Daytime Running Light มาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ไฟตัดหมอกคู่หน้ามีมาให้พร้อมใช้งานเลย กระจังหน้าได้เป็นสีดำนะคะ ตัดกับตัวรถที่เป็นสีขาวแบบนี้เลยนะคะ ในส่วนของด้านข้างนะคะ ไม่มีร่องรอยการเฉี่ยวชนเลยนะคะ โครงสร้างเดิมๆเลย มาพร้อมกับล้อแม็กอัลลอยทูโทนอย่างนี้เลยค่ะ ได้ยางปีใหม่ๆไปใช้งานอีกด้วยนะคะ กระจกมองข้างนะคะ พับและปรับไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวมาให้ตรงกระจกมองข้างเรียบร้อยแล้ว มือเปิดนะคะ ได้เป็นสีเดียวกับตัวรถค่ะ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดภายในกันเลยนะคะ ภายในนะคะ คุมโทนไปด้วยสีดำค่ะ มาพร้อมกับเบาะหนังนะคะ สีดำเดิมๆจากโรงงาน พวงมาลัยนะคะ ได้เป็นพวงมาลัยแบบมัลติฟังก์ชันค่ะ หน้าจอเดิมจากโรงงานนะคะ แอร์ได้เป็นออโต้ เกียร์ออโต้นะคะ คันนี้จะได้เป็นเบรกมือไฟฟ้าเรียบร้อยแล้ว เราใส่กันสาดมาให้แล้วนะคะ ทั้งสี่บานแบบนี้เลย เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดของห้องผู้โดยสารกันบ้างนะคะ ห้องผู้โดยสารนะคะ ก็ได้เป็นเบาะหนังค่ะ สีดำเดิมๆ เช่นเดียวกัน ตัวเบาะไม่มีรอยฉีกขาดเลยนะคะ คันนี้แถมพรมรองเท้าไปให้เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็มีไวเลสชาร์จมาให้แบบนี้เลยทั้งสองช่องค่ะ ในส่วนของด้านท้ายนะคะ มาพร้อมกับเสาอากาศแบบครีบฉลามค่ะ ไฟท้ายนะคะ ได้เป็นไฟท้ายแบบ แอล อี ดี ค่ะ มีกล้องมองหลังติดตัวรถมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ในส่วนของพื้นที่ด้านหลังนะคะ กว้างๆแบบนี้เลย เก็บของได้จุๆเลยนะคะ อุปกรณ์แม่แรงยางอะไหล่เรามีมาให้ครบเลยนะคะ ฝาท้ายนะคะ ไม่มีรอยแงะหรือว่ารอยไขเลย โครงสร้างเดิมๆจากโรงงานเลยนะคะ เดี๋ยวหนูจะพาไปชมห้องเครื่องกันบ้างว่า เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของห้องเครื่องกันบ้างนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง ในส่วนของเครื่องยนต์นะคะ คันนี้ได้เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี นะคะ สภาพห้องเครื่องสะอาดสะอ้านแบบนี้เลย ไม่มีรั่วไหลหยดหรือซึมเลยนะคะ หัวน็อตนะคะ ไม่มีรอยแงะหรือว่ารอยไขเลย แล้วก็รอยเม็ดอาร์ตนะคะ ยังอยู่กลมๆแบบนี้เลย คานด้านหน้านะคะ ไม่มีร่องรอยการเฉี่ยวชนเลยนะคะ ในส่วนของฝาน็อต ฝากระโปรงนะคะ ไม่มีรอยแงะหรือว่ารอยไขเช่นเดียวกันนะคะ สติกเกอร์นะคะยังอยู่ครบ แผ่นฉนวนกันความร้อนนะคะ ยังอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์นะคะ สำหรับคันนี้นะคะเป็น Honda Civic เอฟ อี ค่ะ ได้เป็นเครื่อง หนึ่งจุดห้า อี แอล ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ค่ะ ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะ คันนี้ได้รถปี สองพันยี่สิบเอ็ด เลขไมล์วิ่งไปเพียง หนึ่งแสนสองหมื่น กับอีก เจ็ดพัน กิโลเท่านั้นนะคะ ราคาค่าตัวอยู่ที่ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท เครดิตดี ฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นเพียง หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะคะ ผ่อนได้สูงสุด เจ็ด ปี แปดสิบสี่ งวดเลยนะคะ ไม่ต้องใช้เงินออกรถเลยสักบาท บริษัทมีบริการจัดไฟแนนซ์ทุก เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดเลยนะคะ หาก ใครสนใจคันนี้นะคะ สามารถติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม สี่ สี่ สอง แปด เจ็ด หก สอง นะคะ เบอร์นี้สามารถแอดไลน์ได้เลย ก่อนจากกันนะคะ อ้อมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ กดสั่นกระดิ่งให้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่างๆจากออมอีกนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ออมต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ